สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผม Arthh start อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมก็ ด้วยนะครับท่านผู้ชม ผมก็ดูเลเวลผมนะครับ ไม่มีใครคอมเมนต์ผมว่ากากกากต่อไปเลยนะครับ หมัดไม่เอาละ ผมจะใช้อันนี้ ตอนนี้ผมทำ quest อยู่ครับ ดูเลเวลผมสิครับเลเวล 111ฮ่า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 ปิดเสียงก่อนนะครับ แล้วก็ลดเสียง ลดเสียง โอ้ย เกมอะไรบ้านี้ เฮ้ย มันแย่งทำไม ตีเลย ท่านผู้ชม ดูมันครับ มันชอบแย่งคนอื่นนะครับ มา ไหน ใครวะ ชื่อนี่ใช่ไหม ไอ้นี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้เนี่ย เริ่มต้นตัวแซดเนี่ย ใคร อันนี้มอมมี่ นี่ไง ผมจะแบนเขาไหม ผมจะกดรายงานเขาไหม เดี๋ยวทีที่สองจะโกรธมาก ทีสองผมจะโกรธมาก ผมจะแบนเขาเลยนะ งั้นก็ให้โอกาสอีกสองรอบนะกันนะ อีแย่ง อีแย่ง ชุบ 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 วันเสาร์นะครับ ผมก็ได้เจอกับคนที่อยาก PVP กับผมนะครับ แล้วก็คือ สุชานนท์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ สุชานนท์นะครับ อย่าเป็นคำว่าสุชานนท์นะครับท่านผู้ชม อย่าเลย ช่องสุชานนท์นะครับ เขาทำ TikTok นะครับ แล้วเขาก็เลเวลตัน ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เขาใช้ผลคิสเนะหรือไม่ก็ผลพอท่อนี่เองนะครับ จุ๊บ ชึง วิ่ง ชึง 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 ตอนนี้ผมฆ่ามันหนึ่งตัวแล้ว เฮ้ย ยังไม่ตายอีกเหรอ มันก็ใส่พลังนี้แล้วนะ วันนี้จะมีคนพิมพ์คอมเมนต์หาผมอีกไหม เนี่ย มันตั้งใจจะทำ quest เลยนะไอ้เนี่ย อีแบบ นะครับ นี่ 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 ไอ้นี่มัน นี่ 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 ดูมัน ดูมัน ดูมันซะก่อน ดูมันซะก่อน แย่งอย่างนี้เลย บุ้ม สมมันเทพ ผมแย่งเขาได้แล้ว สมมันเทพ สมมันฮี่นะครับ ผมจะด่าเขามาเลย ผมจะด่ามันเลย ถ้าผมเอาคืนได้สำเร็จ ผมจะด่าเขาเลย ไม่สนลูกใครครับ ผมจะด่าเขาเลย ช่างหัวมันครับ ช่างหัวมัน ผมจะด่าเขา ถ้ามันนะครับ มาแย่งผมแล้วผมคืนเขาสำเร็จ ถ้าเขาตายน่ะ ผมว่านะครับท่านผู้ชม เฮ้ย อันนี้คือผมให้โอกาส2รอบนะครับ มามามาท่านผู้ชม เรามาแบนคนนี้กันดีกว่า ผมลืมแล้ววิธีแบนกดยังไง คอมเมนต์หาผมให้หน่อย ผมลืมวิธีแบน อยู่ดีๆของผมนี่ผมแย่งเขาเลย ผมแย่งเขาเลย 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 ยุ่ม สมนำเทพ สมน้ำหน้า สมที่ผมจะโดนแย่ง สม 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 สมว่ะ อยู่ในการต่อสู้มาดิ มาดิ อยากต่อสู้มาเลยดิ อุ้ย อันนี้กดบินว่ะ ผมลืม จะสู้กับเขาด้วย แต่ถ้าผมตาย ผมก็จะสู้ใหม่ ตอนนี้เกิดปัญหาใหญ่แล้วครับ เกิดปัญหาใหญ่ เฮ้ยเอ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 ้ยเยอะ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 แย่งมันใช่ไหมแย่งกลับมันเลย แย่งกลับมันเลย จะแย่งกลับมันเลย แย่งกลับมันเลย ว้าว ว้าว เอา ว้าว ว้าว สมน้ำหน้า เหี้ยสม อีนี่วุ้ม ตีผมไม่เข้าอ่ะ มันตีผมไม่เข้ามันดูท่านผู้ชมดูสิครับ ตีผมไม่เข้านี่ผมเอาคืนมาแล้วครับ มันชอบแย่งผมนะครับท่านผู้ชมที่ผมตีผมไม่เข้า ผมตัวผมเนี่ยครับ เป็นลุกเป็นไฟหมดแล้วนะครับโหอะไรวะเลเวลน้อยกว่าผมใช่ไหมครับท่านผู้ชมดูมันนะครับ มันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม อยากว่ามันจะสมผมด้วย ผมฆ่ามา10ผมฆ่ามา4ตัวนั่นน่ะ นี่มันทำเป็นเทพอีกมันก็มาแย่งผม ทำเป็นเทพมันทำเป็นเทพใช่ไหม ยูเลเวล ถ้าเลเวลตันผมจะไม่ยุ่งกับเขาถ้าเลเวลน้อยผมจะยุ่ง แบบไม่สนลูกใคร E up E level up อยู่ในการเนี่ยมันเขียนเขาว่าอยู่ในการต่อสู้ตลอดเลย ไปไหนผมคืนเขาได้ มาเลย แบบไม่สนลูกใครอ่ะ ท่านผู้ชมเนี่ยผม เลเวลไม่ได้ลดเลยน่ะ ไม่ลดสักแอกเลยครับท่านผู้ชม ไม่ได้ลดสักแอกเลย ไหน หน่อยสิ คิดว่าผม ไม่ทำ quest ยังไง ตอนนี้มันทำ quest ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน อีกา ขนาดผมยังสู้กับ snowman ได้เลยท่านผู้ชมคิดดูสิทำไมมันสู้แต่อันนี้ล่ะครับท่านผู้ชม เวลามันตีผมเลือดผมเล็กลดนิดเดียว ลดประมาณครึ่งครึ่งนะครับท่านผู้ชม ลดโคตรนิดเดียวตีผมก็ไม่เข้าผมเป็นไฟนี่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 ดีเดี๋ยวผมเป็นกายร่างอย่างนี้แล้วครับท่านผู้ชม ดูมันดิครับมันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับงง ผมงงจริงตอนนี้ผมงงจริง ผมงงผมงง เย่เหลืออัพแล้ว เฮ้ย ไหนวะ นี่ไง สู้กับ snowman ดีกว่า ดีว่ะ snowman โคตรดี อันนี้มันอัน เดี๋ยวไอตัวนี้มัน bug เหรอวะ ไอตัวนี้ bug แน่เลย ไอ snowman ตรงตัวนั้นอะ ผมว่า bug ผมเดาเลย bug มาดีมาดี โอเคมินี่โอเคมินี่ซา บูม ไงมันมาแล้วไอตัวหนึ่งอะ ชุ่มชุ่ม ไอตัวนั้นเป็นอันของมันไม่รู้ ตีของผมต่อดีกว่า ทะลุออกมาเป็นกระเด็น ส่วนตัวผม มาดีมาดีมาดีเอาขายมาดี ขายมาดีซะ สู้สู้ผมจะสู้ เชล เชล นี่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 มานี่มา มันก๊อปผม ไอ้นี่มันก๊อปผมครับผมจะสู้กับ snowman นะนี่มันก๊อปผมครับ มันติดลิขสิทธิ์เอามา500 บาท500ไม่ก็เอาผลมาก็ได้เอามาเลย ยู ใครวะเนี่ย พิมพ์ให้ให้ให้ ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนั้น ผมเกลียดเขาผมเกลียดเขา ผมบอกตรงๆเลยผมเกลียดเขามาก เกลียดจนแบบ เนี่ยเขาก๊อปผมมากเขาก๊อปตามผม เขาก๊อปตามผม เนี่ยเขาก๊อปตามผมตอนนี้มีเรื่องกับอีนี่นี่นี่เนี่ย อีปากหนา อีปากหนา โคตรโคตรปากหนาเลย ไอปากหนา โคตรโคตรปากหนา อันนี้ก็เป็นหาอะไรก็ไม่รู้ครับคุณผู้ชม ปากหนา อีเหลี่ยม อีสี่เหลี่ยม ตอนนี้นะครับมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ผมก็สู้กับ snowman หิมะนะครับคุณผู้ชม หิมะ ปุ๊บ ยังสู้กับมันได้เลย เอาก็แสดงว่ามันสู้กับ snowman ได้นี่ แต่มันไม่ได้สู้กับ ผมแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ผมแบบสู้ได้สบายเลยสู้แบบรัวๆเลย นี่ก็นั่งนั่นแหละไอ้ snowman ไอ้ตัวเนี้ยโอ้ย รำคาญว่ะ4/8แล้ว4/8แล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยผมรำคาญกับไอ้เนี่ยผมรำคาญ ผมพูดจริงเลยผมรำคาญ ผมรำคาญมันมาก ผมรำคาญ เป็นอะไรเนี่ย รำคาญว่า ผมรำคาญ ผมรำคาญผมรำคาญ นี่มันก็ให้เราบอกมาอีกแล้วนะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับรำคาญคนนั้นมากเลยครับ ผมรำคาญ ผมไม่ชอบเขา บ๊ายบาย